เชิญคุณนครมาฉิมครับ
กับเรียนท่านประธานที่เคารพผมนายนครมาฉิม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพิษณุโลกพรรคประชาธิปัตย์ ด้วยความเคารพต่อความคิดเห็นแล้วก็เหตุผลที่เพื่อนสมาชิกหลายๆท่านได้แสดงข้อคิดเห็น ผมเองไม่เคยเห็นด้วยกับการ รัฐประหารหรือการปฏิวัติใดๆทั้งสิ้น แล้วก็มุ่งหวังที่จะเห็นกระบวนการในการพัฒนาการเมืองการปกครองแบบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขได้พัฒนาก้าวหน้าให้ประเทศของเรา ทัดเทียมกับอารยประเทศ แล้วก็ไม่เห็นด้วยเหมือนกับที่เพื่อนสมาชิกที่ได้ กล่าวอภิปรายมาตั้งแต่ต้นว่า ข้าราชการประจำแม้ว่าจะมีอำนาจนะครับ มีอาวุธอยู่ในมือ แล้วก็ อาจจะมีอำนาจในการที่จะ ทำการรัฐประหารได้นะครับ ที่จะเข้ามาชี้นำหรือว่าสั่งการให้ฝ่ายบริหาร หรือว่าฝ่ายนิติบัญญัติจะต้องยุบสภา เพราะอำนาจที่ได้มาเนี่ยครับมาจากอำนาจที่เป็นของประชาชนเป็นอำนาจอธิปไตย ที่เป็นของประชาชนอย่างแท้จริง แต่ว่าย้อนกลับไปดูสาเหตุหรือมูลเหตุในการ ความขัดแย้งของสังคมไทยสังคมการเมืองที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ถ้าเกิดว่าเรายอมที่จะพูดความจริงแล้วก็รับความจริงกันนะครับ สาเหตุของความขัดแย้งเนี่ยเกิดขึ้น หลักๆที่ฝ่ายพันธมิตรขออนุญาตพูดถึงนะครับ ฝ่ายพันธมิตรกล่าวอ้างในการชุมนุมเรียกร้องมาโดยตลอดก็คืออันที่หนึ่ง ต้องการให้ รัฐบาลซึ่งเป็นผู้ใช้อำนาจอธิปไตยในฐานะของฝ่ายบริหารเนี่ยนะครับ บังคับใช้กฎหมายโดยเคร่งครัด
ท่านนายกรัฐมนตรีเพื่อแก้ปัญหานะครับ
ผู้ที่กระทำความผิด
ไม่มีการยึดอำนาจ
มาลงโทษตามกฎหมายของบ้านเมือง ท่านประธานที่เคารพครับคนผิดไม่ว่าจะเป็นคนธรรมดาสามัญทั่วไป คนที่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองแม้กระทั่งอดีตนายกรัฐมนตรีถ้าท่านผิด ท่านกลับมาแล้วก็รับโทษตามกฎหมายบ้านเมืองเถอะครับ ถ้าแบบนี้นะครับผมเชื่อว่าการชุมนุมของผู้ที่เรียกร้องหาความชอบธรรมไม่ว่าจะเป็นกลุ่มใดก็แล้วแต่นะครับเขาจะเชื่อมั่นในการใช้อำนาจของฝ่ายบริหาร ไม่ใช่ว่าฝ่ายบริหาร เห็นว่า ผู้ที่ต้องโทษตาม กฎหมาย โดยคำพิพากษาของศาลฎีกาเนี่ยนะครับเป็นพรรคพวกของตนเอง แล้วพยายามที่จะปากว่าตาขยิบ พยายามที่จะไม่ดึงผู้ที่กระทำความผิดหรือนักโทษที่ศาลได้พิพากษาแล้วเนี่ยมาลงโทษ กลไกในการบังคับใช้กฎหมายที่ย่อหย่อนและเลือกปฏิบัติเช่นนี้ครับก็ทำให้ประชาชนอีกส่วนหนึ่งขาดความเชื่อมั่นในการบังคับใช้กฎหมายเพราะฉะนั้นนะครับอยากจะฝากเรื่องว่าความขัดแย้งและก็ข้อคิดเห็นในส่วนนี้ เสนอต่อท่านประธาน อันที่สองครับ สาเหตุและมูลเหตุของความขัดแย้งปฏิเสธไม่ได้เลย นะครับ ว่ามาจากการที่คณะกรรมการคตส.ได้อายัดเงินของท่านอดีตนายกรัฐมนตรีไว้ 76,000 ล้านบาท ถ้าเกิดว่าฝ่าย อีกฝ่ายหนึ่งไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลฝ่ายพันธมิตรหรือประชาชนทั่วไป เคารพในหลักนิติธรรม ยอมรับฟังอย่างมีเหตุผลท่านประธานครับ ถ้าเกิดว่าศาลพิพากษาว่าท่านได้ทรัพย์สินมาโดยสุจริต คืนให้ท่านไป ความวุ่นวายจะไม่เกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าศาลพิพากษาว่าทรัพย์สินที่ท่านได้ไปนั้น ได้มาโดยมิชอบ ได้มาโดยอาศัยตำแหน่งหน้าที่ที่ท่านดำรงตำแหน่งทางการเมืองในขณะนั้น เป็นการทุจริตและกฎหมายบัญญัติว่าผิดและจะต้องยึดคืนให้กับแผ่นดินคืนให้กับประชาชนผมเชื่อว่าถ้าทุกคนเคารพในกระบวนการยุติธรรมและรอเวลาที่จะให้ศาลตัดสินความวุ่นวายจะสงบลงทันที ท่านประธานที่เคารพครับ สภาพการในปัจจุบันผมเสริมนิดเดียวก็คือความโกลาหลวุ่นวายเกิดขึ้นอย่างไม่เคยมีมาก่อน ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าสภาพการทางการเมืองของบ้านเราจะเกิดความแตกแยกแบ่งฝักแบ่งฝ่ายถึงขนาดนี้ ท่านประธานที่เคารพครับ ขอเพราะฉะนั้นนะครับ ผมยังมีความหวังว่าณวินาทีนี้รัฐสภาซึ่งเป็นผู้แทนของคนไทยทั้งประเทศในฐานะผู้แทนปวงชนชาวไทยนะครับ จะยังคงมีโอกาสได้ทำหน้าที่เพื่อคนไทยทั้งประเทศเราจะได้มาร่วมกันคิดปรึกษาหารือและก็หาทางออกเพื่อทำรงไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ของเราต่อไปกราบขอบพระคุณครับ
คุณสุ